พูดถึงเรื่องเหรียญหลวงปู่โต๊ะหรือพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะปีลึกๆเนี่ยเราหาค่อนข้างยากหรือถ้ามีก็ได้แต่ราคาสูงมากนะครับทีนี้ผมแนะนำอันนี้นะฮะราคายังไม่สูงแล้วก็น่าจับตามองน่าน่าเล่นนะฮะอันนี้จะเป็นรุ่นมหาเสน่ห์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับด้านนี้นะฮะด้านหลังยันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับอันเนี้ยนะครับน่าน่าเก็บมากนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จะมีพระเกจิอาจารย์ที่เข้าพิธีนะครับจะมีหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสุดหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อแช่มนะครับหลวงพ่อเริ่มหลวงพ่อคำมีนะครับแล้วก็หลวงปู่เหรียญหลวงพ่อสายหลวงพ่อสิงห์เห็นไหมฮะทีนี้การปลุกเสกเนี่ยนะครับเป็นพิธีที่ดีนะฮะพิธีที่ดีมากนะครับแล้วก็องค์พระเนี่ยงดงามมากเลยนะครับนี่คือหลวงปู่โต๊ะนะฮะนี่ดูสิครับเนี่ยนะฮะอ่าเห็นไหมสวยมากนะฮะเป็นเนื้อผงนะครับแล้วก็หลายคนที่ ได้บูชาไปผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยก็แท้ทันหลวงพ่อละนะเออนะครับแล้วก็อันนึงที่สำคัญนะครับบูชา ของท่านเนี่ยพุทธคุณดีนะครับน้องพุทธคุณดีฉะนั้นเราถ้าเกิดเก็บรุ่นปีลึกๆไม่ได้ลองมาดูปีนี่นะฮะสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับรุ่นมหาเสน่ห์น่าสนใจเลยทีเดียวครับทุกคนนะไปแล้วครับจากกระผมอาจารย์โรจน์ ซินแสธนพัตมาแนะนำนะฮะเรื่องเหรียญของหลวงปู่โต๊ะพระผงแล้วกันนะครับนะไว้ติดเนื้อติดตัวเป็นพุทธคุณทำมาค้าขึ้นหลายคนนะฮะพกติดเนื้อติดตัวแล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอันนี้จริงครับนะฮะผมเองก็สลับเปลี่ยนระหว่างหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อรวยนะหลวงพ่อก็แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมสลับไปสลับมาหมุนเวียนเปลี่ยนอย่างนี้แหละครับนะฮะแต่ก็ถือว่าได้โชคได้ลาภอยู่เสมอจึงไม่แนะนำว่ารุ่นนี้น่าเก็บที่สุดครับนะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะว่าพระเกจิอาจารย์เยอะมากนะรับจำนวนการสร้างก็ไม่เยอะด้วยวันนี้ไปแล้วครับจากเราผมอาจารย์โรจน์หรือซินแสธนพัตผมมีช่วงนี้ด้วยนะครับช่วงเย็นๆผมจะมีไลฟ์สดนะครับดูเรื่องพระกันหลวงปู่โต๊ะมั่งหลวงพ่อ รวยบ้างนะครับแล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์อื่นๆหลวงปู่จื้อนะครับก็ได้นะครับก็ยังพอมีบ้างนะครับนั่งคุยกันนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะทักทายพูดคุยกันได้และผมยังมีดูดวงอาชีพให้ฟรีเบอร์ที่คุณมีดีหรือยังทักถามได้อาจารย์ก็จะตอบให้ด้วยนะระหว่างที่นั่งไลฟ์ดูขายดูดูพระกันนี่นะดูพระเสกอาจารย์ก็จะดูอ่ะเรื่องของดวงมั่งอ่ะดูเบอร์โทรศัพท์ก็ได้พิมพ์คุยกันหรืออยากจะดูเหรียญอันไหนที่เรานะสีพระประจำวันก็ได้อย่างนี้ครับนะเราเจอกันในช่วงไลฟ์สดกดติดตามครับพิมพ์คำว่าอาจารย์โรจน์พารวยนะครับทางช่องนี้แหละครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เจอกันในช่วงไลฟ์สดจะได้ไม่พลาดนะแล้วมีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยปัญหาเรื่องดวงอาชีพว่าทำอะไรมันไม่ตรงปกอย่างเงี้ยนะเบอร์โทรศัพท์มันเบอร์แล้วมันไม่ค่อยดีอาจารย์หรือจะบูชาพระเครื่องแบบไหนให้ตรงโฉลกท่าสีอย่างนี้ทักมาพูดคุยกันนะไว้ไปแล้วครับจากผมอาจารย์โรจน์หรือซินแสธนพัตจัดไปวันนี้สวัสดีครับ